อุ๋งอิ๋งให้โชค แฟนคลับ FC เฮกันลั่น ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เรามีคลิปเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC แฟนคลับอีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผม FC หลายคนเฮลั่น โชคหมานเพราะอีหล่าน้อย ในคลิปนี้เนาะครับผมเนาะ หลายคนโฟกัสไปที่ 618 แม่นบ่พี่น้อง แต่คนที่ชอบเรื่องตัวเลขจริงๆ พี่น้องเห็นยักษ์ๆ บ่ เพิ่นมองว่าเป็นเลข 3 3618 เพิ่นตัดหน้าตัดหลังซื้อ เพิ่นตัดหน้าตัดหลังไปเสี่ยงดวง เพิ่นก็เลยโชคก็เลยหมานว่าซั่นเด้ นี่ล่ะบ่าวอีสานจึงบอกว่าโชคไผหมานมัน ดวงไผดวงมัน เบิ่งคลิปเดียวกัน เบิ่งรูปเดียวกัน คุณอาจมองเห็นที่แตกต่างกัน และนำไปเสี่ยงโชคในตัวเลขที่แตกต่างกันก็ได้ หลายคนบอกว่าได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้ทั้งบนทั้งล่างยังไง อีกคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะ นั่นคือคลิปแบงค์ 500 ที่แบงค์ 500 นะครับผมเนาะ ลงท้ายด้วย 192 หลายคนผมเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ หลายคนจะตัดแค่เลขท้าย 2 ตัว นั่นคือ 92 29 นำไปเสี่ยงโชค แต่สำหรับคนที่เพิ่นเล่นอยู่แล้ว เพิ่นมักเรื่องตัวเลขอยู่แล้ว ถ้ามันมี 3 ตัวแบบนี้ 192 เพิ่นจะตัดแบบ 6 กลับเนาะครับผม ก็ย้ำอีกครั้งพี่น้อง โชคไผหมานมัน ดวงไผดวงมันเนาะครับผมเนาะ เราดูคลิปเดียวกัน ดูรูปเดียวกัน หลายคนโชค หลายคนหมาน หลายคนนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วโชคหมานเนาะครับผมเนาะ หลายคนก็เห็นภาพเดียวกันนี่ละ นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ก็อาจจะบ่โชคบ่หมานก็ได้ นี่ล่ะจั่งบอกว่าดวงไผดวงมัน หมานไผหมานมัน ก็ดีใจนำผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นดวงไผดวงมัน ผู้ใดโชคผู้ใดหมานมาคอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอีสานแหน่พี่น้อง สำหรับตัวบ่าวอีสานเองบ่มีดวงเนาะครับผมเนาะ บ่มีโชคในเรื่องนี้ แต่การที่ทำคลิปออกมาเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอว่า ทำคลิปออกมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับผมเนาะ เพียงแต่อาจจะมีบางคนที่ชอบในเรื่องนี้ บ่าวอีสานก็เลยเอามานำเสนอ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หลายคนอาจจะดูด้วยความบันเทิงเนาะครับผมเนาะ ลุ้นตาม มีหยังให้ลุ้นตาม หลายคนอาจจะดูแล้วนำไปเสี่ยงโชค นั่นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล สำหรับคนมักคนชื่นชอบ บ่าวอีสานนำมาเสนอคลิปแบบนี้พี่น้อง บ่าวอีสานก็ลุ้นตามเด้ ถึงจะไม่ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่บ่าวอีสานก็ลุ้นตามว่ามันจะตรงไหม มันจะมีคนดวงดีไหม จะมีคนถูกไหม อันนี้ก็ลุ้นตามพี่น้อง มันก็เป็นความบันเทิง ความสนุกในอีกรูปแบบหนึ่ง ครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานมาคอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ ได้หน่อยได้หลายก็มาคอมเมนต์ไว้ได้ มาพูดคุยเว้านัวหัวม่วนกันใต้คลิปนี้ได้ ถือว่าเบิ่งอีหล่าน้อยเฮาแล้วมีโชค เบิ่งอีหล่าน้อยแล้วได้โชค อันนี้ก็ดีใจนำเนาะครับผมเนาะ ส่วนใครไม่เล่น อันนี้ก็ดีแล้วพี่น้อง บ่าวอีสานบ่สนับสนุนให้เล่นเนาะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ทิ้งท้ายคลิปนี้เนาะครับผมเนาะ ด้วยคลิปตัวเลข คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน ทิ้งท้ายด้วยคลิปตัวเลขไปเบิ่งนำกันครับ
นี่ถ้าทะเบียนเนี่ยมันง่าย นี่อีหยัง
อันนี้เนี่ย 618
บ่ พุ่น พุ่น ต้องเอาพุ่น ต้องเอาพุ่น
618
แต่ดวงเด้อ เดี๋ยว เตรียมมาให้พี่น้องก่อน เบิ่งก่อน แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวง เอา มาแล้ว มาแล้ว แล้วแต่ดวงเด้อ แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญวาสนา แล้วแต่ดวงเด้อ นี่รออีกแป๊บหนึ่งครับ รออีกแป๊บหนึ่ง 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 รออีกสัก 15 นาที เอา 15 นาที ให้พี่น้องเข้ามาหลายๆ ก่อน ทุ่มครึ่งผมจะปล่อยนะครับ ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งผมจะปล่อยนะครับ บ่ต้องห่วงพี่น้องเลขหลาย เพราะว่าคล้ายๆ กัน บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง เลขใกล้ๆ กัน บ่ต้องห่วง เอาไปซื้อเลขใหญ่ครับ อันนี้เอาไปซื้อหวยใหญ่นะครับ ดวงใครดวงมันครับ อย่าไปอันอีหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันตรงกันหมดเลยเนี่ย มันตรงกันหมดเลยนะ รอแป๊บ ทุ่มครึ่งให้ดูเลย ทุ่มครึ่ง อีก 10 กว่านาทีให้ดูเลย ให้พี่น้องมาหลายๆ ก่อน เลือกเอาพี่น้อง เลือกเอา แล้วแต่ดวง ต่อไปนี้แล้วแต่ดวงแล้วนะครับ เลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับ แล้วแต่ดวงแล้วนะครับ แล้วแต่ดวงแล้วนะครับ เลือกเอานะครับ แล้วแต่ดวง เจ้าอย่าฟ้าว ได้เบิ่งพร้อมกัน ได้ดูพร้อมกันแน่นอน โชคอยู่ในนี้ แต่ว่าข้างบนเนี่ยไม่เหมือนใครเลย เลขข้างบนเนี่ยไม่เหมือนใครเลย สามตัวข้างบนไม่เหมือนใครเลย ตรงที่มันเคยออกไม่เหมือนใครเลย ขอให้มีโชคทุกคนนะครับ ทุ่มครึ่งผมปล่อยเลย คนเยอะไม่เยอะไม่เป็นไร ถือว่า ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่ง บ่อยากเก็บไว้โดน เพราะว่าเลขมันหลาย แต่ว่าเลขสวยมาก บอกได้เลยว่าเลขสวยมาก มันมีอะไรหลายๆ อย่างรวมๆ กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขประทัด สวัสดีดวงดีดวงเด่น ข้อยเมื่อยนำเลข จะเป็นเลขหลาย เอ้ย จักสิซื้อตัวใด มาแล้ว มาแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย บอกมื้อสันวันดี คำเว้าเพิ่นโบราณคัก เออ มื้อสันวันดีอีหลีมื้อนี้ จัดไปเลยวันนี้นะ ความหวังของหมู่บ้านนะวันนี้ ถ้าออกอีกพี่น้องเอ้ย แต่สิบ่มีหม่องอยู่เนาะหมู่เฮาเนาะ 2,500 คนแล้วนะครับผม มื้ออื่นอยากมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่ มื้ออื่นได้เลขแล้ว ตื่นเต้นสุดๆ ตื่นเต้น อ้าว เหลืออีก 6 นาที 6 นาที 6 นาที รอแป๊บ รอแป๊บนะครับผม จะ 3,000 คนแล้วครับ จะ 3,000 คนแล้ว ข้อยก็ตื่นเต้นอยู่เด้ ลายเซ็นก็ยังอยู่นะครับ ลายเซ็น มีลายเซ็นพร้อมนะครับ 2,900 แล้ว ต่างประเทศมันปิดโน่น เกือบ 2 ทุ่มนู่น เอาดัน ดัน ดัน อีก 5 นาทีครับ อีก 5 นาที โอ้ คนใต้สายอีสาน ถ้าผมถูกผมจะเหมาบัตรคอนเสิร์ตของพ่อเลย สาธุ 3,500 นะครับ อีก 3 นาที อีก 3 นาที อีก 3 นาทีครับ อีก 3 นาที เจ้ามือจอบอยู่ เอาพี่น้อง พี่น้องว่ามีเลขหยังแหน่ เอา พี่น้องพิมพ์มาเลขท้ายสองตัวเบิ่งดู ผู้ใดสิถืก ลองพิมพ์เลขท้ายสองตัว เดา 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 ลองเดา <laughs> ปาด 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 <sighs> ป๊าด อีก 2 นาทีครับ อีก 2 นาทีครับ อีก 2 นาทีครับ โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ย แล้วแต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงจริงๆ เลยนะครับ ถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ ป๊าด ผู้ลางคนพิมพ์ถืกฮอดสามโตพุ้นเด้ อีก 1 นาทีครับ อีก 1 นาที อีก 1 นาที แต่ผมไม่ซื้อลาวนะครับ ห้ามถามผมนะครับ วันนี้ผมไม่ซื้อเลยนะครับ ผมไม่ซื้อ ผมไม่ไปต่างประเทศนะครับ เพราะว่าข้อยถ้าซื้อเลขใหญ่ เพราะว่าเลขลาวไม่ค่อยถูก อีก 1 นาทีครับ อีก 1 นาที อีก 1 นาที บุญสัมพันธ์กะหมาน จะเป็นลมแล้วพ่อ เอา พี่น้องครับ แล้วแต่ดวงครับ ก่อนที่ผมจะบอกหวยในใบนี้นะครับ ผมจะขออธิษฐานนะครับผม ขอให้พี่น้องทุกคน FC พลังเงียบทุกคน ทุกท่านที่ชมอยู่ในไลฟ์นี้นะครับ ขอให้มีโชคลาภนะครับ ซื้อพอได้ลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ขอให้มีโชคลาภทุกคน ขอให้วิดหนี้วิดสิน ขอให้หวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการนะครับผม โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง 19.29 ครับ ชมกันเลยครับ 19.29 ครับ ฤกษ์งามยามดีครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวย ขอให้ทุกคนร่ำรวย ขอให้พี่น้องวิดหนี้วิดสินในปีใหม่นี้นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี เลขไม่ไกลกันเลยนะครับ 91 92 91 92 แล้วก็ 6776 ข้างบนนะครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่โชคลาภนะครับผม แล้วแต่บุญวาสนา อันเดียวกับประทัดเลยนะครับ บ่ชัดปาน อ้าว ชัดบ่นี่ สาธุ สาธุทุกคนนะครับ เลขมันตรงกันหมดเลยนะครับ มีแต่เลข 91 92